สวัสดีค่ะพบกับเราในช่องพลายทองเงินนะคะ
นะครับนี่ก็อยู่กับเราช่องพลายเถินนะครับ ผมวันนี้ก็ มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ผมจากคุณ อาชิรสวัสดิ์ปัญญาวงศ์นะครับ ผม สนับสนุนกล้วยมาให้นะครับ ให้พลายทองเงินครับนี่ครับนี่ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
ครับ
จากคุณอาชิรสวัสดิ์ปัญญาวงศ์ค่ะ
ครับผม
กล้วยของพ่อ
แล้วก็มีอีก
ค่ะนี่กล้วยของพ่อใหญ่ก็เก็บไว้แล้วนะคะ ก็ให้สุกตามธรรมชาติค่ะ
ครับ ครับ ก็มีอีกของเชือกหนึ่งคือลายนำโชคนะครับ ผมนี่ครับ อยู่ตรงนี้ครับผม
ค่ะเราก็จะเอากล้วยค่ะ ไปส่งพ่อพลายนะคะ
ครับนี่ของพลายนำโชคครับผม
คิมอ้อม ช่วยคุณพ่อเลยนี่
ใส่เนาะ
ใส่นี่เหรอคะ
ใช่ใส่ครับ
ก็ เอาใส่ข้างในลูก คิมออมเอาเครือเล็กก็ได้ลูก เครือเล็กๆนะให้คุณพ่อเอาเครือใหญ่ลูก
โอ้ ไม่เต็มรถพรีวะพี่น้อง
นี่
ไม่เต็มรถพรีวะครับ
อันนี้เครือใหญ่
เต็มรถพรีวะนี่ ไปได้บ่สามคน
<laughs> คิมออมอยากไปด้วย
นี่เครือใหญ่
โอ้
เต็มรถพ่วงพอดีนะครับพี่
อ้าวเอาเครือเล็กลูกอ้าวไหวบ่
โอ้
โอ้เนาะ
จริงแท้จริงแท้
เอาวางไว้ตรงไหนคะอันนี้
วางข้างบนเลยลูก อึ๊บหนึ่งสองสามอึ๊บ <laughs> เออ เก่งจังเลยเออ
เก็บเลยครับผม
นั่งได้ไหมคะนี่
นั่งได้ไหมคะนั่งได้ลูกโอ้ยเดี๋ยวแม่นั่งฝั่งนี้กับคุณพ่อนี่
ครับไปกันเลยครับ
ไปกันเลยค่ะ
<laughs> ไปกันเลยค่ะ
อุ้ยเอาผ่านเรือเลยค่ะ
<laughs> เราก็เดินทางใกล้จะถึงบ้านของพ่อพลายนำโชคแล้วนะคะ โอ้โห <laughs> นี่ค่ะบ้านของพ่อพลายก็จะอยู่ตรงข้าม โครงการคชศึกษานะคะ <laughs> โอ้
นะครับโอ้ เรื่องอะไร
ฮะ
เรื่อง
อืม
ครับ
อ่าสวัสดีค่ะโอ้ค่ะ
วันนี้ทหารมาแล้วทหารมาแล้วเนี่ย
โอ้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 แดดยิงโอ้โอ้ โอ้ อืม โอ้ท่อค่ะท่อ ร้อนค่ะท่อร้อน <chuckles> ลงไม่ทันระวังนะคะ อันนี้เลยบอก
ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับผม ที่ อยู่ของพลายนำโชคนะครับผมวันนี้คุณตาไปไหนควาน
ตาเข้าโรงพยาบาลครับ
เป็นไร
อ้าว
ปวดหลังครับ
โอ้ มาจากทหารในกี่วันแล้วเนี่ย
ได้2 วันนะครับ
โอ้2 วัน
โอ้ค่ะ คุณตาลอย
วันไหนกลับอีก
ท่าน
วันที่ 26 ครับ
ที่สูงนี่นะ
ครับ
ลาพักร้อนเหรอ
ลามาลากิจมาดูช้างรอพ่อครับ
โอ้
โอ้ค่ะคุณตา
มาด่วนครับเพราะว่าคุณตาเข้าโรงพยาบาลครับผม
เข้าโรงพยาบาลนะคะ
เขาวันไหนเมื่อวานบ่
ครับ
เข้าโรงพยาบาลวันไหนเมื่อวาน
เข้าได้2-3 วันแล้วครับ
โอ้ใคร2-3 วันครับผม
ลูกชายค่ะที่
ไปรับใช้ชาติครับ ต้อง
ก็ลาเขาเรียกลาอะไรคะนาย
ลากลับบ้านด่วนใช่ไหม
ใช่ครับ
ลากลับด่วนเพราะว่ามีคนดูแลช้าง
ลากิจบอกเขาเรียกลาอะไรคะเขาเรียกลาแบบไหนคะ
ฮะ ก็ลากลับบ้านด่วนเนาะแม่น่ะ
ใช่ครับเป็นลากิจครับ
ลากิจ
ลากิจ
<laughs> โอ้ยเนาะ
ลากิจกลับบ้านด่วนนะครับเพราะว่าคุณตาลอยไม่สบาย2-3
ควานเลนเนาะ
วันแล้วเนาะ
ครับ
ก็เลยต้องมาดูแลช้างครับเพราะว่าช้าง5 เชือกใช่ไหม
ทีครับตายครับ
โอ้สีโอไป
อ๋อค่ะล้มล้มหนึ่งเชือกค่ะ
ล้ม 1 เชือกครับเหลืออยู่ 4 ครับผม
อืม
เป็นไงไปรับใช้ชาติสบายไหม
ก็ ลำบากนิดๆหน่อยๆ
<chuckles>
ไปได้กี่เดือน3 เดือนหรือเปล่า
ก็ ต้อง
ได้ 6 เดือนแล้วครับ
ฝึกนะคะ
6 เดือนแล้ว
ครับ
อ๋อ
อ๋อ
ทีนี้ก็จะได้ดูกลับมาบ้านบ่อยอยู่เนาะเพราะว่าได้ อันนี้บัตรไว้บัตร
เพราะว่าคุณตา
ไปซ้อม
ไม่ค่อยสบายไงก็ต้องกลับมาบ่อยแล้วล่ะค่ะ
อ๋อต้องกลับมาบ่อย
ก็กลับมาเรื่อยๆครับ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเราซ้อม3 เดือนเลยใช่ไหม
ครบแล้วครับ
ซ้อมครบ3 เดือนแล้วแต่6 เดือนแล้วก็
เขาเรียกฝึกไม่ใช่บอเขาเรียกฝึก
ฮะ ได้ฝึก
ก็เจ้าบอกว่าซ้อมเนาะ
3 เดือนแล้วใช่ไหม
ครับ
อ๋อครบแล้วก็ได้กลับมาบ้านบ่อยทีนี้เนาะ
กลับบ่อยครับกลับเรื่อยๆอยู่ครับ
เรื่อยๆทีนี้ แต่ช่วงนี้ก็ลำบากเนาะอยู่คนเดียวอยู่แล้วเนี่ยใช่ไหม
ครับอยู่คนเดียวครับ
ทำงานหนักอีกแล้วครับคนเดียวครับผม
คุณตาไม่สบายค่ะ ลูกชายค่ะที่
รับใช้ชาติ
รับใช้ชาตินะคะ ก็กลับมาดูแลพ่อพลายค่ะ
ครับ ลาด่วนลากลับบ้านด่วนครับ
ลากิจนะคะ
ลากิจ แล้วก็พูดถูกพูดผิดพูดถูกนะครับ FC
ควานเลนก็ พูดผิดพูดถูกต้องขออภัยนะคะ
เพราะว่าไม่ค่อยทันเรื่องแบบนี้นะ เรื่องแบบอะไรของข้าราชการแล้วก็ไม่ค่อยจะรู้เท่าไหร่ครับผม
<chuckles>
เอาไว้ตรงไหนกล้วยไว้ตรงไหน เอาไว้
ไว้ที่บ้านก็ได้ครับ
ที่บ้านเอาไปไว้ที่บ้านเพราะว่า ไว้ในร่มดีกว่าเนาะ
ครับผม
เอาไว้ในร่มดีกว่านะคะเพราะว่ากล้วยยังไม่สุกนะคะ
ครับผม
ก็จะ ให้สุกตามธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวก็จะมีสุกบ้างไหมควานเลนเอาไหมให้พ่อพลายกิน
ไหน สุกมีไหมเดี๋ยวดู
มีสุกบ้างไหมคะ
นี่อันนี้พอกินได้อยู่มั้งนี่
โอ้พอกินได้หรือเปล่านี่ไม่ค่ะ เดี๋ยวดูเครือที่สุก
ไม่ค่อยมี
นะคะ
แค่นี้แหละคุณแม่นี่แหละ
อ๋อต้
ครับ
อง
นี่เครื่องนี้ก็มี
ไหนครับ
ไหนคิมออมช่วยเลือกหน่อยลูก
นี่ไม่ค่อย
อ๋อนะคะอันนี้สุกกว่านะคะ
ครับอันนี้แหละ
เดี๋ยวให้พ่อควานเขาทำความสะอาดเสร็จก่อนควานเลน
เห็นกล้วยเห็นกินเลยเอ้า
กินกล้วยพ่อพลายวันนี้มา ส่งความสุขถึงบ้านเลยนะคะ
ส่งของอร่อยถึงบ้านวันนี้
จาก FC ใจดีค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ขอให้พ่อพลายกินกล้วยให้อร่อยอร่อยนะ
ครับ
พ่อพลายนำโชคนะคะ ยังกินหญ้าอยู่ค่ะ กินหญ้าอยู่กิน
โอ้ กินคำใหญ่เลยครับพี่น้องคำใหญ่เลย โอ้ คำเดียวครับตก
<chuckles>
ใจควาน
โอ้
โอ้ เป็นตาแซ่บขนาดครับพี่น้อง
โอ้เสียงดังมากเลยค่ะ โอ้
โอ้น้ำไหล บึงน้ำไหลครับ
<chuckles>
โอ้เป็นตาแซ่บขนาดครับพี่น้อง
ดูมือค่ะ <chuckles> อร่อยไหมพ่อพลายอร่อยไหมคะ
บอกว่าไรครับพี่น้อง
<chuckles>
เต็มปากอยู่บอกว่าไรครับ
อ๋อเสียงเพลงด้วยนะ
ไปวุ่นเดินเถอะก่อนเดี๋ยว จะเอาไป รวมไปไว้ที่บ้านนะครับผมให้ควานเก็บ ความสะอาดเสร็จก่อนนะครับผม
ค่ะ ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
ครับ
คุณ อ่ะไปเอากล้วยไปส่งที่บ้านเลยเหรอคะ
ครับเดี๋ยวไปเอากล้วยไปส่งที่บ้านเลยไป
ค่ะพ่อพลายกินเครือสุก เครือหนึ่งก่อนนะคะเดี๋ยวจะทยอยสุก
ครับให้ควานหอมให้กินเรื่อยๆเพราะว่ายังไม่สุกครับผม
เรื่อยๆนะคะ ค่ะ เพราะว่าถ้าไว้ตรงนี้ก็จะร้อนนะคะ
ร้อนครับ
ค่ะจะเอาไปไว้ที่บ้านนะคะ
ตอนนี้เราก็นำกล้วยมาไว้ ให้ครับ พระโชคที่บ้านนะครับผมก็ขอขอบพระคุณครับไปยังผู้ใหญ่ใจดีคุณชลสวัสดิ์ปัญญาวงศ์นะครับผม ขอให้พรท่านจะมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม ร่ำรวยร่ำรวยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามในช่องพลายกันด้วยนะครับเป็นกำลังใจครับผมสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวว่า
สวัสดีค่ะขอบคุณค่
สวัสดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ะ